สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสังขยาชาไทยกันนะคะ เอาไว้ทาขนมปังเนาะหรือไม่ก็ทำขนมปังแล้วก็เอาสังขยาเนี่ยทำเป็นไส้ได้เลยนะคะ รับรองว่ารสชาตินะคะ หอมหวานนุ่มละมุนแน่นอนค่ะ ไปลองไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ ที่ชงชา ที่ทำ สังขยาชาไทยนะคะ ก็ใช้ผงชาตามือนะคะ ชาไทยนะคะ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำร้อน100กรัมนะคะ น้ำร้อนเดือดนะคะ นี่นะคะผงชา2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เราก็เทน้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วก็คน
พอไม่ต้องกินแล้วอิ่มพอแล้วพอ
คน
หายออกมา
ชานะคะ
เห็นแล้วนะ
แล้วก็ทิ้งไว้5นาทีนะคะ แล้วค่อยกรองออกเนาะ5นาทีนะคะ เราก็เอาตะแกรงเนาะใครมีตะแกรง ก็ใช้ตะแกรงนะคะ ใครมีถุง กรองก็ใช้ถุงกรองนะคะ ก็เราก็มากรองกากกันเนาะ แค่เทลงไปเลย แล้วก็ ช้อนบี้บี้หน่อยนะคะ น้ำ100กรัมนะคะ ก็จะเหลือประมาณ90กรัม นิดๆนะคะ ไม่เป็นไร ขอให้มันเข้มข้นเอาไว้ก่อนเนาะ นี่เราก็จะได้ ชาไทย เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปทำ อันนี้ได้เลยนะคะ หรือจะไปชงน้ำอะไรก็ใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มี กะทินะคะ380กรัมนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพด30กรัมนะคะ แล้วก็ชาไทยแม่ชงแล้วนะคะ ก็90กรัมนะคะ ก็ นมข้นจืดนะคะ นมข้นจืด50กรัมนะคะ ไข่ไก่เบอร์0 2ฟองนะคะ น้ำตาลทราย120กรัมนะคะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็ตอกไข่เนาะ ไข่2ฟองนะคะ แล้วก็ตีนะคะ จริงๆนะคะน้ำตาลอ่ะ อันนี้แม่อาจจะไม่ใส่น้ำตาลเนาะเพราะว่าตอนที่พ่อเขาต้มชาไปอ่ะพ่อเขาใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะมันหวานแล้ว แต่แม่จะลองทำดูแล้ว ค่อยชิมดูอีกทีว่า ถ้ามันไม่หวานก็ค่อยใส่น้ำตาลไปอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็ นี่นะคะ ตอนนี้ถ้าเผื่อใครยังไม่ได้ต้มใส่น้ำตาลแบบพ่อนะคะ ใส่ไข่ปุ๊บก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยเนาะ120 กรัมใช่ไหม แล้วก็ตี ตีจนกว่าน้ำตาลกับไข่มันเข้ากันดีค่ะจนมันแบบ มีความนวลเนาะ แม่ตีไป ตีจนกว่ามันไข่มันจะนวลนะคะ อันนี้ก็แค่ตีให้มันแตกเฉยๆนะคะเพราะไม่งั้นบาง ไข่มันใหม่อ่ะมันจะมีความเหนียวนิดนึงไง เราก็ใส่นมข้นจืดนะคะ ลงไป แล้วก็ ใส่กะทินะคะ ถ้าใครไม่อยากกินกะทิก็นมจืดก็ได้เนาะ เพื่อสุขภาพดี แต่ความข้นแม่แน่ใจอ่ะ ใส่ไป โอเค เอาความมันออกทั้งหมด แล้วก็ นี่นะคะ แป้งข้าวโพดเนาะ ค่อยๆใส่ แล้วก็คนให้แป้งข้าวโพดมันเข้ากันนะ ใส่ให้หมด ดูสิมันชอบติดเห็นไหม ติดตรงมุม ใส่ให้หมดนะคะ แล้วก็คน ให้แป้งมัน เนียนละลายไปกับน้ำทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ชาไทยระหว่างนี้เราก็ใส่ไปเลยก็ได้เนาะคนทีเดียว เมื่อคนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะเราจะเอาไปตุ๋นนะตุ๋นในกระทะเพราะว่า ถ้าใครมีหม้อนะก็ต้มได้เลยเนาะไม่ถ้าไม่กลัวไหม้แต่ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะแต่พอดีหม้อที่บ้านแม่มันพังเนาะมันหักไปตอนที่ทำไอ้โกโก้หนึกเนาะก็เลยต้องตุ๋นในกระทะตุ๋นเขาเรียกอะไรใส่น้ำร้อน น้ำร้อนเดือดใช่ไหมแล้วเราค่อยเอาหม้อเนี่ยลงไปแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหนียวนะคะ นะคะพอน้ำเดือดใช่ไหมเราก็เอา อันนี้ของเราลงเบาแก๊สหน่อยนะคะ เบาหน่อย ไปเป็นไฟกลางหน่อยเนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร้อนมือนะคะ เราก็เอาลงไป แล้วก็คนนะ ก็ผ้ารองก็ได้นะคะผ้า ลงไปใน กระทะ ให้มันเหมือนรองถ้วยหน่อยเนาะ ก็คน คนไปเรื่อยๆนะคะคนจนกว่ามันจะเริ่มเขาเรียกว่าอะไร หนืดแล้วก็เหนียวเป็นรอยตะกร้อนะคะก็พอเอาขึ้นได้เลยเนาะ เริ่มเห็นไหมเป็นรอยตะกร้อแล้วนะคะนี่เห็นไหม นี่ ระวังน้ำกระเด็นนะคะแม่เติมน้ำเข้าไปเนาะแล้วก็เปิดไฟแบบ เกือบอ่อนไปทางปานกลางนะคะ เกือบกลางอ่ะเพราะว่าไม่งั้นน้ำมันกระเด็นไงเนี่ยเห็นไหมพอคนแล้วเป็นรอยตะกร้อเนี่ยเริ่มเหนียวแล้วเห็นไหมคะ เหนียวเท่าที่ตัวเองต้องการเนาะอยากได้เหนียวแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะ นี่ แม่เอาแค่นี้พอละ นะแล้วก็ปิดไฟนะคะแล้วก็ยกลงมาเลยนะคะ นี่แม่เคี่ยวต่ออีกหน่อยจนเห็นไหม เนี่ย มันเริ่มแบบหนักแล้ว พอแล้วเนาะ พอแล้ว แล้วก็อันนี้นะคะเดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนใส่ภาชนะอีกอันนึงนะคะมันจะได้เย็นไวๆเนาะไม่งั้นมันเดี๋ยวมันจะร้อนไปเรื่อยๆมันก็เหนียวไปเรื่อยเนาะ ตอนนี้มันจะดูเหมือนว่าเหลวๆอยู่นะ แต่พอเดี๋ยวพอมันเย็นนะมันก็จะกำลังดีแล้วแต่ความชอบนะคะใครชอบเหนียวมากกว่านี้ ก็ ตุ๋นไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะเหนียวที่ต้องการนะคะ โอเค จ้ะ ก็เอาแรปปิดนะคะ นี่นะคะแรป กดไปให้ติดกับ ไอ สังขยาเรานะเพราะไม่งั้นมันเดี๋ยวเป็นไอน้ำเนาะดูสิ มันหนึบเนี่ยดูสิมันหนึบหนัก อ่ะ ปิด อย่าให้ อากาศเข้านะคะ ตอนนี้มีขนมปังธรรมดานะคะ แม่ไม่ได้ทำขนมปังใดๆเลย สีเหมือนจะดูไม่ค่อยสวยเราไม่ได้แต่งตกแต่งสีเลยเนาะเพราะว่า กะทิเรามันเยอะ นะคะคนอื่นอาจจะแบบอุ้ยสวยสดงดงามเนาะ เราเน้นแบบ นุ่มละมุนคือรสชาติแบบ นุ่มละมุนมาก จริงๆไม่ได้พูดแบบว่าอวยเนาะ ปาดเยอะๆเลย อร่อยมาก เอื้อมต้องเอื้อมแขนนิด เลยไม่ค่อยถนัด ไหน น่ากินไหมล่ะ น่ากินไหมล่ะ เงียบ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  วันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ บายบาย ไปลองทำกันดูนะคะ